เดี๋ยวเราจะไป ต้นทุเรียนกัน หอมเลย เป็นหวัดไหมเนี่ยแม่
ฮะ
เป็นหวัดป่ะ ไม่สั่งเดียวเลย ฮะ เอออันนี้เอาไปให้โหน่งเนี่ย หอยโหน่งจำได้หอยโหน่ง
เวลารักษา ทำไมลูกเล็กจังอะคุณพ่อเน่าด้วยน่ะ
เดี๋ยวเราจะไป ต้นทุเรียนกัน หลายวันคงได้คงสุกแล้วล่ะ เก็บมาก่อนแล้วสามลูก เพราะอยู่บ้านสวนมันก็มี กิจกรรมทำเรื่อย ถ้าอยู่กรุงเทพแล้วก็ ไม่เหงาอะค่อนข้างหงอย นะ อยู่นี่ก็ เงียบเงียบดี เพื่อนๆทุกฝูงทุกคน ชั่วโมงนี้คิดถึงทุกคนแต่ก็ ดูแลตัวเองกัน ทิ้งระยะห่างกัน เดี๋ยวเราให้โควิดหายก่อน ไปฉีดวัคซีนกัน นะ เอามาต้นนี้ก่อน นี่ ได้ไหมเนี่ย อ๋อ อ๋อเหรอ อุ้ยอะไรวะ
อันนี้ต้นต้นลำไยต้นทุเรียน แล้วก็มีต้นเงาะ อันนี้มะนาวนี่เก่งมากเดี๋ยวนี้มะนาวแพงมากนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเก็บมะนาวไปให้เพื่อนๆเรา ที่กรุงเทพอะค่ะเพราะว่าตอนนี้มะนาวลูกเราประมาณห้าห้าบาทหกบาท เยอะมาก เอาแล้วค่ะ
อ้าว สุกแล้วเนี่ย
เหรอ
ขั้วหลุดเลย
เออ
หอมเลย
นานบอกแล้วว่าสุกนานแล้ว
อืม อืม นี่สุก หนึ่งลูก
ข้าวหอมไหม
หอม
อืม อืม
ยังไม่สุกเนี่ย
ฮะ
ไม่มีกลิ่นเลย
ไม่ไม่คุณพ่อเราเดี๋ยวเอาไปมันก็สุก
เฮ้ยยังเลยเนี่ย
เหรอ
แข็งโป๊กเลย ไม่มีกลิ่นขึ้นเลยอะ อย่าแล้วเอาไว้ก่อน ไปต้นนู้นเถอะ
เดี๋ยวเราจะไปอีกต้นหนึ่งตามมา ต้นนู้นน่าจะเยอะอยู่
ยังไง
ไหนเอาต้นนู้นเหรอ
อืม
อันนั้นก้านยาว
ดูมั้ย
วางจับ
ไม่มีกลิ่นอ่ะ
แก่แล้วค่ะพี่ใช่
เหรอ
ตัดได้หมดแต่ว่าเอาไปวางไว้มันก็สุก
ใช่ค่ะตัดพร้อมบ่ม เพราะว่าถ้าถ้าปล่อยมันสุกเกินมันก็จะ
ระวังเด้อ ระวังวะโดนหัวหนูลูก
หัวเลย
ตัดไม่ลูก
ปล่อยเลยค่ะพี่
ก็แสดงว่า
เมื่อกี้ก็ตัดได้แล้ว
เออ
ได้หมดแล้วค่ะเพราะนั่นหลุดตามปลิงหมดแล้ว
ต้นนู้นเยอะไหม
เยอะค่ะตรงตรงนั้นลูกใหญ่
เอาเอาเอาลูกลงแล้วเนี่ย ไป
เอาไปขายได้ไหมเนี่ย
โอ้ย ไม่ขาย ไม่เคยอยู่ทางนี้เอาไปแจกพักพวก เพราะว่า แพงมะนาวอ่ะ
เฮ้ยไม่ไปแล้วอ่ะเจอหนอนอ่ะ
โอ้ย
ไม่เอาแล้วเอาไปหนูมาที่วันนี้แล้วไม่เอาละกลัวหนอน
เอาวางตรงนี้เดี๋ยวค่อยไป
ได้ไปจ้ะนะ <laughs> พอแล้วจ้ะอันหนู
ตรงนี้มี
ฉันกลับบ้านก่อน
บ๊ายบาย บ๊ายบายกันเร็วบ๊ายบาย
เอานี้ก่อนเลย โอ้โห
สูงมากเลยนะ
โอ้โห
อย่าขึ้นเลย
มีคน
เดี๋ยวให้พ่อเขาขึ้นให้ค่ะเขาเตรียมมาแล้ว
อ๋อเหรอ
ตัวเล็กๆคนตัวเล็กๆขึ้น
โอ
เออ
เคดีกว่า
ต้นนู้นนะคะ
อันนี้ถึงไหมเนี่ย
ไม่น่าถึง
สูงมาก แต่เขาขึ้นให้ก็ได้มั้ง นู่นก็ไม่ถึง มีอีกนะมีต้นนะนะแต่ไม่ถึง
เออ
วันนี้นะคะ คุณพ่อก็มาเก็บทุเรียนนะคะ ไปเก็บทุเรียนให้แม่มาลาทานนะคะ เนี่ย วันนี้ก็ได้หลายลูกเลย มันได้หลายต้นด้วย ก็ อันนี้เก็บมาแล้ว แล้วก็ฝั่งโน้นอีกทางหนึ่ง นู่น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  ตอนนี้ก็อยู่บนต้นทุเรียนอยู่เลยค่ะกำลังเก็บอีก แต่ก็มีไม่ได้เยอะอะไรนะคะแบบพอกินนะคะ พอกินแต่ไม่พอขาย
มีพันธุ์อะไรบ้าง
ก็มี หมอนทอง แล้วก็มีชะนีแล้วก็ไอ อะไรอ่ะไอ้ก้านยาว
ก้านยาว
อือหือหอมละ เฮ้ยเขาแกะกันยังไงวะ
<laughs> ต้องเปิด YouTube ดูไหม
แกะยังไงวะ แกะอย่างนี้
ต้องลองดูลองดู นี่ครั้งแรกใช่ไหมครับนักแกะเอง
โอ้โหแกะหลายรอบแล้วแหละ แต่ก็ไม่เคยได้กินดีสักที สงสัยไม่ได้กินแล้ว
งั้นเดี๋ยวขอตัวไปเปิด YouTube ดูก่อนเนาะ
เออ
แล้วเราก็แกะมาให้ดูอีกทีนึง
ไม่เดี๋ยวให้คุณพ่อแกะให้ แต่วันนั้นให้คุณพ่อแกะมัน
อ๋อ
มันเละอ่ะมันก็กินไม่ได้อ่ะ ยังไงดีอ่ะ มีทุเรียนแกะไม่เป็นทำไงดี ไม่ต้องกิน ไม่ต้องกินกันแล้วงั้น เดี๋ยวรอคุณพ่อมั้ง
หรือว่าใครมีวิธีแกะเนาะแนะนำมาได้เลย
กินเงาะดีกว่าเงาะเราก็ไม่ได้เยอะนะคะ มีประมาณไม่กี่ต้นเอง มันก็ไม่ได้ออกเยอะค่ะ ทุเรียนก็พอได้กินนิดนิดหน่อยไม่ได้เยอะ ไอ้โย ดูคุณพ่อดีกว่า
มีวิธี นี่ มา ถึงการปลูกทุเรียน ต้องขุดหลุมอย่างนี้
ไม่ต้องแกะนี่เออใช่
นี่ออกไป
นี่ตูดมันรั่วเหรอ
ครับ ไม่เจาะแล้ว
อ๋อ ให้ตรงๆหน่อย
อืม สาม สามสี่ปีโอ้โห
พันธุ์อะไรเนี่ยครับ
นี่ซื้อมาพันพันสอง
ก้านยาว ก้านยาว
อ๋อสายพันธุ์นั่นเหรอไม่รู้เลย นะนี่
ต้องให้กบให้มันแน่นๆหน่อย กบให้มันแน่นๆหน่อยค่ะเดี๋ยวเวลาลมมันมาแรงแล้วมัน
เป็นหวัดไหมเนี่ยแม่
ฮะ
เป็นหวัดป่ะ
เป็น
ไม่สั่งเดียวเลย ฮะ เออ ว่าสั่งอย่างเดียวเลยอ่ะอ๋อเป็นหวัดนี่เอง
ใจสั่งมาใจสั่งมา
ไอสิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา
กบให้มันแน่นๆ
อย่าโกรธเลยนะ คนดี
โอ้
อันนี้ต้นกล้วยของ
อืม
อันนี้ต้นกล้วยของเรานะคะ
โอ้โชว์ต้นกล้วย
โอ้โหต้นกล้วย ทำไมต่ำจังล่ะเขาบอกให้ขุดแค่นี้เหรอ
ใช่ อืม ถ้าใครมีที่มีทางก็ลองปลูกอะไรก็ช่างถ้ามันขึ้นแล้วมันก็จะ มีความ ชื่นใจเฮ้ยเราปลูกขึ้นเว้ย ได้กินลูกกินผล รู้อ่ะ เออ เอ่อ ไข่อะไรเอ่ย
อืม
ไข่ที่ไข่ที่เมา ใช่เปล่า
อันนี้กี่ต้นเนี่ย
หนึ่งสอง สามสี่ห้าต้น อ๋อชอบกลัว
เยอะอยู่นะเนี่ย
อืม มีอาบน้ำทุเรียน อืม เคยเจอป่ะ อ่าในบ้านนี้
มีทั้งหมดห้าต้น
มีคนสวยกี่คน
ห้าต้นเหรอคุณพ่อ
ห้าต้น
ห้าต้นก็พอได้กินนะคะ
โอ้มีเรา เราไป ให้ เอาไปแจกเขา อันนี้เอาไปให้โหน่งเนี่ย เนี่ยให้โหน่ง
ทำไมลูกเล็กจังอะ
ไอ้โหน่งมันอ้วนไงคนอ้วนกินลูกเล็กงี้
ขอบใจ ขอบใจเพื่อนเกลอที่ร่วมเดินทางมาด้วยกัน
อ๋อ
ให้โหน่งลูกเดียว
อ่ะแล้วของพี่หม่ำอ่ะ
เออ พี่หม่ำนี่แถวหน้านี่
อ๋อ
สี่ลูก
เอาลูกใหญ่ๆกันยาวอย่างเงี้ยเนาะ
ยาว เพราะว่าบ้านพี่หม่ำเขาอยู่กับแบบเป็นโรงงานนั่นน่ะ
เออ
มี ต่างด้าวเถื่อนเยอะ
เออ
เออ เอาไปแจกทั้งหมดแหละเดี๋ยว เหลือให้คุณแม่กิน
คุณแม่
ลูกนึง
คุณแม่เอาแค่ลูกเดียวพอ
เออ เออเราไปแจกเขา
แล้วลูกๆอ่ะ
ลูกลูกกินเหรอเขากินกันไหม กินนะ
เขาก็กินอ่ะ
กิน
แต่ก็เอาไปแค่ลูกเดียวพอ
เออมันจะเยอะ
ลูกไม่อยากให้กินเยอะอย่าร้อนใน
ใช่ เดี๋ยวต้องเลือกลูก เหลืองอลามเป็นทอง สักสองลูก
ของใครอ่ะ
เอาไปให้พี่ตา
อ๋อ
เอาเหลืองทองนะของเขาเหลืองทองเลยล่ะ
เหลืองทองแต่ที่ดูดูไม่เห็นจะเหลืองทองมันมีแต่กระรอกกิน
เฮ้ย นี่ไงนี่ไหม
<laughs> อ๋อเหลืองทอง
นี่อ่ะ สวยๆนะให้คุณให้คุณปัญญา
อืม
นะ
ไหนอีก
เดี๋ยวเลือก อุ้ย เนี่ย สองลูกนี้นะให้คุณปัญญา นะว่า เออ แล้วก็ มีไปให้คุณประภาส
อืม
ให้พี่จิต นี่สวย หอยโหน่งจำได้หอยโหน่ง นี่จะลืม
เออน่าสงสาร
อืม
<laughs> ทำไมลูกเล็กจังอะคุณพ่อเน่าด้วยน่ะ
เสร็จแล้ว
กดอะไรกูป่ะถามจริง
โอเค ขึ้นทุเรียนแล้วปลูกทุเรียนแล้วเรียบร้อยแล้วนี่มันก็จะมา ทำส้มตำส้มตำแล้วก็ทำมีนี่อยู่แล้วต้มยำปลา ไข่เจียวนี่ไข่เจียวไข่เจียวจ้า นี่ใส่หอม ส้มตำ ผัดกะหล่ำไอ้กะหล่ำ
เธอเธอ ทำไว้ให้ลูกเล่น
พ่อแม่ลูกหลานเหลนโหลนเล่นได้หมด
เธอเธอแก่แล้ว
เฮ้ย
เธอเบาๆ <laughs> นี่มีชี้เท้าด้วย นี่นะ <laughs> อ้า <laughs> อ่า อ่านี่ถ้ามันเก่ง เปิดเพลงให้ฟังหน่อย
ทดสอบความแข็งแรงไง
เปิดเพลงให้ฟังหน่อยเธอ